สวัสดีค่ะ ที อาร์ คาร์ รถมือสองเสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะคะ วันนี้เราก็พามาพบกับรถสวยทรงสปอร์ตค่ะ Honda Civic หนึ่งจุดแปด E ปี สองพันสิบแปด นั่นเอง คันนี้นะคะได้เป็นสีเทาเข้ม บอกเลยว่าเป็นสีที่หายากมากๆ ใครที่ได้ไปครอบครองนะคะ ถือว่าโชคดีที่สุดเลยค่ะสำหรับดีไซน์คันนี้สวยสปอร์ตหรูหรามากๆ และยังได้เป็นสีเดิมบางทั้งคันเลยนะคะน็อตซอกประตูต่างๆ ก็ไม่มีรอยแกะขยับเลยค่ะ ภายในได้เป็นเบาะหนังสีเบจค่ะ บอกเลยว่าริ้วรอยการใช้งานน้อยมากๆเลย คันนี้ออปชั่นจัดเต็มมากๆ ไม่ว่าจะเป็นปุ่ม Push Start และที่สำคัญคันนี้ไมล์น้อยมากๆ ไมล์เพียง หกหมื่น กว่ากิโลเท่านั้น สำหรับคอนโซลกลางดีไซน์สวยงามใช้งานง่ายเลยค่ะ แอร์ก็ได้เป็นแบบออโต้แล้วนะคะ หัวเกียร์หุ้มหนังอย่างดีไม่มีรอยถลอก และยังได้เป็นเกียร์ถุงดูแลรักษาง่ายด้วย ออปชั่นของเขามีทั้ง Eco Mode นะคะ ประหยัดพลังงาน และ Auto Brake Hold ด้วยค่ะ Civic คันนี้นะคะ ภายในกว้างมากๆ นั่งสบายทั้งผู้โดยสารด้านหน้าและด้านหลัง ภายในห้องเครื่องสวยสะอาดไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มเลยค่ะ บนฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงาน เม็ดอาร์คต่างๆ เรียงตัวสวยงามค่ะ สติ๊กเกอร์ต่างๆ ก็อยู่ครบ น็อตไม่มีรอยแกะขยับเช่นกันนะคะสำหรับดีไซน์ด้านท้ายของ Civic คันนี้โฉบเฉี่ยวมากๆเลย มองจากด้านท้ายนะคะ โอ้โห โดดเด่นเลยทีเดียว และเลขทะเบียนคันนี้บอกเลยว่าเลขสวยด้วยนะคะ ด้านท้ายดวงตาไฟของเขาจะเป็นรูปตัว C ค่ะ ภายในห้องเก็บสัมภาระบอกเลยว่ากว้างมากๆ เก็บกระเป๋าเดินทางได้ สามถึงสี่ ใบเลย และด้านล่างนะคะ เครื่องมือนะคะ ยางอะไหล่อยู่ครบเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่สนใจ Honda Civic คันนี้นะคะ สามารถติดต่อทาง ที อาร์ คาร์ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นออกรถเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ อย่าลืมทักมานะคะ